สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีนะครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับ กับผมชาติวรชาติสุดศรีนะครับ เรามานำเสนอสินค้าอุปกรณ์ ไอ ที ที่น่าสนใจอีกหนึ่งครั้งนะครับ และวันนี้นะครับสินค้าที่อยู่ในมือของผมนั่นคือคีย์บอร์ด mechanic ของ AJAZZ AK แปดเจ็ดศูนย์ นั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูในคุณสมบัติเด่นแล้วก็ความน่าสนใจของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว้าว ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่านี่คือตัวคีย์บอร์ดของทาง AJAZZ นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จัดจำหน่ายในราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนิดๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามทางช่องทางของทัศนามิ สามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของเพจของช็อปในร้านมีสินค้าลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วง Flash Sale เนี่ยก็มีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทัศนามิ เอส แอล เอ สามหกศูนย์ ราคาพิเศษเพียง สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หรือแม้กระทั่งคีย์บอร์ดของ AJAZZ AK แปดสองศูนย์ Pro Keyboard ราคาพิเศษเพียง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และสามารถเข้าไปรับ Special Voucher ส่วนลดสูงสุดถึง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปด บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลรายละเอียดเอาไว้ในใต้วิดีโอนี้ครับ กล่องของเขานั้นก็จะมีคู่มือมาให้แบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ใช้สำหรับการถอดปุ่มนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวสาย ยู เอส บี ครับ ข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C อีกข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วที่สำคัญเป็นสายถักด้วย ซึ่งตัวนี้เขาจะให้สายยาวมาถึง หนึ่งจุดหก เมตร นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของปุ่มสำรองนะครับ ซึ่งปุ่มสำรองพวกนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวฐานของขั้วไฟฟ้าของปุ่มเนี่ยเขาจะให้มาเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลย และนี่ก็เป็นหน้าตาเต็มๆนะครับของทางคีย์บอร์ดของแบรนด์ AJAZZ นะครับ AK แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ โทนสีของเขานั้นจะออกมาเป็นสีเทาเข้ม สีดำ สีขาว แล้วก็มีออกสีเขียวนะครับ จุดเด่นที่น่าสนใจของเขานั่นก็คือตัวเครื่องของเขานั้นจะมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ ทำให้ในการวางบนคีย์บอร์ดบนโต๊ะเนี่ยไม่ลื่นไถลง่ายนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันตัวคีย์บอร์ดหรือแป้นของเขานั้นเป็นการรองรับแบบ Ergonomic Design นะครับ ก็จะมีการเว้ารองรับกับนิ้ว ปุ่มกดนะ อยากให้ฟังเสียง เสียงนุ่มมาก ผมว่าใช้งานในออฟฟิศเสียงไม่น่ารำคาญนะครับ แล้วก็ยังให้ความรู้สึกในการกดที่นุ่มนวลดีมากๆ ทางด้านมุมบนขวาของเขามีอุปกรณ์พิเศษนั่นก็คือหน้าจอ display ขนาดเล็ก แล้วก็ยังมีตัว knob หรือเจ้าตัวหมุนนั่นเองครับ มันสามารถถอดปุ่มออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนปุ่มได้หมดเลย แม้กระทั่งเจ้าตัวจอตัวนี้ เขาก็บอกว่าสามารถถอดได้ด้วยเช่นเดียวกัน พอเมื่อถอดออกไปเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับ hole ของการใส่ปุ่ม สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ ทำให้เพื่อนๆสามารถเอาปุ่มสำรองที่เราเห็นไปในตอนต้นเนี่ยเอามาเสียบตรงนี้ สาม ปุ่มเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปได้เลยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนั้นเป็นวัสดุนะครับแบบพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แต่ในส่วนของตัวปุ่มกดนั้นจะเป็นพลาสติก พี บี ที นั่นเองครับ จะเป็นพลาสติกคนละแบบนะครับ ตรงด้านหลังของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีฐานนะครับสำหรับการเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับข้อมือของการกดคีย์บอร์ด นอกจากนั้นตัวนี้ก็ยังมีตัวซิลิโคนยางนะครับเพื่อป้องกันการลื่นไถลนั่นเองครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะมีรูเสียบ ยู เอส บี Type C ครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับสองอัน ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ของในฝั่งของ Mac นะครับ แล้วก็ Windows เพื่อนๆจะต้องทำการสวิตช์ตัวนี้ว่าจะใช้งาน Windows หรือฝั่ง Mac ถัดมาครับ ก็จะมีสวิตช์ที่จะเขียนไว้ว่าตัวนี้จะให้เปิดแบบเป็น สองจุดสี่ กิก หรือจะใช้แบบ Bluetooth ในขณะเดียวกันเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ยังมีรูปแบบเรื่องของการใช้งานต่างๆ อีกมากมาย เดี๋ยวเรามาคุยกัน ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับทั้งการเชื่อมต่อแบบ Wireless Bluetooth และการเสียบสาย ยู เอส บี Type C นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าสะดวกสบายในการใช้งานทุกรูปแบบเลยนะครับ ก็เป็นโครงสร้างกันแบบ gasket นะครับทำให้เราสามารถรองรับเรื่องของการใช้งานการกดได้อย่างสะดวกมาตรฐานปกติ เจ้าตัวนี้จะมีทั้งหมด แปดสิบสี่ คีย์นะครับ นอกนั้นยังมีตัว knob หรือตัวหมุนนะครับอยู่มุมบนขวา ตัวนี้ยังมีแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับอยู่ในตัวคีย์บอร์ดสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ anti ghosting ด้วยนะครับ มันรองรับการกดหลาย ๆ ปุ่มพร้อม ๆ กันได้ ซึ่งอันนี้สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาติดขัดเลยครับ เจ้าตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ของไฟ อาร์ จี บี นะครับ มากถึง ยี่สิบ รูปแบบนะครับ รองรับระบบปฏิบัติการ โอ เอส นะครับ ทั้งฝั่ง Windows แล้วก็ฝั่ง Mac นั่นเองครับ ตัวนี้เขามี driver หรือมีซอฟต์แวร์นะครับ มาให้เราดาวน์โหลด เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ แต่รองรับเฉพาะฝั่งของ Windows เท่านั้นนะครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับจะมีให้เลือกถึง สอง สีนะครับ นั่นก็คือ Mountain Mist ซึ่งจะเป็นแบบ High End Switch แล้วก็สี Fuzzy Mood ซึ่งเป็นแบบ Mylar Switch ครับ เจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรคูณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดมิลลิเมตรแล้วก็มีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนั่นเองครับ น้ำหนักของคีย์บอร์ดเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานแบบพื้นฐานนะ ไม่ต้องการความรู้ใดๆ เอาอันนี้นะครับมาเสียบ ยู เอส บี Type C ซึ่งจะเสียบที่คีย์บอร์ดนะครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็เอามาเสียบกับเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้มันก็จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้เลย ตรงหน้าจอของเขาตรงนี้นะครับ ก็จะมีการติดของสัญญาณภาพขึ้นมานี่เห็นไหมนี่ ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกสถานะหลายอย่างเลยนะ อันที่หนึ่งเลยบอกวันที่ครับ ในขณะเดียวกันบอกสถานะของแบตเตอรี่ของคีย์บอร์ดครับว่าชาร์จเต็มแล้วหรือยัง ถัดมาครับก็จะมีเจ้าตัวเวลาที่จะนับอันนี้ก็เป็นเรื่องของนาฬิกานะครับ นอกจากนั้นข้างล่างนะครับ ก็ยังมีในส่วนของการบอกระบบการเชื่อมต่อครับ คราวนี้มาดูในส่วนของเจ้าตัววงแหวนวงกลมทางด้านมุมบนขวานะครับ ถ้าเรากดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นการปิดเสียงเนี่ยที่หน้าจอจะขึ้นมาว่าปิดเสียง แต่นี่เป็นการเปิดเสียง ถ้าเราหมุนไปทางขวา มันจะเป็นการเพิ่มเสียง แต่ถ้าหมุนไปด้านซ้ายจะเป็นการลดเสียงนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะครับ ถ้าเราลองพิมพ์นะครับ พิมพ์แบบมั่วๆเลยนะ เฮ้ยเนี่ย พิมพ์แบบมั่วๆหลายๆนิ้วพร้อมๆกัน ถือว่าคีย์บอร์ดตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็มันมีความรู้สึกมันกระชับนิ้ว มันไม่ได้กดไปแล้วมันจมๆนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ สองจุดสี่ จิก จะต้องเลื่อนสวิตช์ตรงนี้ไปที่ สองจุดสี่ จิก แล้วก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับในการเชื่อมต่อ ถ้าเราเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยเสียบกับตัวเครื่องคอม เครื่องคอมส่วนใหญ่ก็จะถามหาเลยว่าจะจะใช้งาน ยู เอส บี จริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดกรณีเสียบไปแล้วมันไม่เชื่อมต่อ ให้กดฟังก์ชันกับปุ่มตัว R ค้างไว้ มันจะทำการ pairing กับตัวตัว ยู เอส บี ที่เราไปเสียบกับเครื่องคอมอีกทีหนึ่งให้ เป็นการรีเซ็ตการเชื่อมต่อนั่นเองครับ มาลอง test กัน เห็นไหมครับ ใช้งานได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ ไม่มีความ delay นะครับ กดมั่วๆเร็วๆหลายๆปุ่มก็ยังเร็ว ไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ลื่นไหลมากๆ คราวนี้นะครับเรามาดูอีกระบบหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธครับ คราวนี้นะครับผมจะเลื่อนเจ้าตัวสวิตช์ของเขานะครับจากฝั่งขวาสุดไปเป็นซ้ายสุดนั่นเองครับ คีย์บอร์ดมันจะเข้าไปสู่ระบบบลูทูธครับ คราวนี้นะครับพอเมื่อเรากดปุ่มฟังก์ชันตัว Q W ตัว E อันไหนก็ได้นะครับ กดคู่กันแบบนี้ค้างไว้นะครับ ตรงสัญญาณไฟเนี่ยมันก็จะขึ้นกระพริบมาเร็วๆ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีรายชื่อขึ้นมาเขียนว่า AK แปด เจ็ด ศูนย์ Max ขึ้นมา อันนี้ก็แปลว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยให้เรากด Connect ได้เลยครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ คราวนี้มาลองดูดีกว่าครับว่าถ้าใช้เป็นระบบที่เป็นบลูทูธแบบนี้จะเป็นยังไง โอ้ ไม่ต่างกันเลย เร็วครับ ถือว่าเร็วมากๆ ในฝั่งของตัวบลูทูธเนี่ยโดยหลักการเนี่ยมันอาจจะมีความ delay อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ถามว่าไม่ค่อยรู้สึกเลยครับ ในการใช้งานของโหมดไฟนั้นเราสามารถกดปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปสีขาวรูปคอคนกับขอไข่ อยู่เหนือปุ่ม Enter นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปก็จะเป็นการปรับรูปแบบของการเปลี่ยนไฟ ไฟก็จะเปลี่ยนสีในรูปแบบต่างๆครับ ถัดมาครับเป็นในส่วนของฟังก์ชันกับลูกศรขึ้นกับลง จากนี้จะเป็นการปรับความสว่างของไฟได้ถึง หก ระดับครับ ถัดมาครับลูกศรซ้ายนะครับเป็นการเปลี่ยนทิศทางของไฟสมมติว่าไฟมันวิ่งจากซ้ายไปขวาไม่ต้องการต้องการให้วิ่งกลับไปอีกด้านหนึ่งให้เรากดลูกศรทางซ้ายครับ ถัดมาครับฟังก์ชันกับลูกศรไปทางขวาครับคือให้คีย์บอร์ดมีไฟสีเดียวนั่นเองครับเป็นแบบ monotone ถัดมาครับฟังก์ชันเครื่องหมายบวกลบนะครับเป็นการปรับความเร็วของไฟได้ถึง หก ระดับครับนี่ลบมันก็จะยิ่งช้าลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดไปทางบวก ไฟมันก็จะกระพริบเร็วขึ้น ถัดมาฟังก์ชันตัว X ครับตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดไฟนั่นเองไฟหายไปเลย เห็นไหมกดฟังก์ชันตัว X ไฟกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งถัดมาครับฟังก์ชันกับ Space Bar ครับค้างไว้จนกระทั่งไฟมันกระพริบสามครั้งเป็นการรีเซ็ตการตั้งค่านั่นเองครับถัดมาครับในเรื่องของการตั้งค่าหน้าจอหรือ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับกดปุ่มฟังก์ชันแล้วกดปุ่ม knob จะเป็นการเข้าออกโหมดการตั้งค่าหมุนปุ่ม knob นะครับไปทางซ้ายหรือทางขวา มันก็จะเป็นการปรับตัวโหมดเมนูครับ ซึ่งตัวนี้จะมีโหมดเอฟเฟกต์แล้วก็มีโหมดปรับสี โหมดปรับความสว่าง โหมดปรับความเร็ว โหมดปรับเสียง โหมดปรับภาษา ปุ่ม knob นะครับ ก็คือกดเพื่อ enter นั่นเองครับ เราก็จะสามารถที่จะเข้าไปปรับค่าเมนูต่างๆ ที่หน้าจอ แอล อี ดี ได้ ถัดมาครับ ปุ่มฟังก์ชันกับปุ่ม insert อันนี้จะเป็นการกดเปิดแล้วก็ปิดจอนี้นั่นเองครับ ถ้าเรากดปิดจอ แอล อี ดี จะหายไปเห็นไหมครับ กดอีกทีหนึ่งกลับมา นอกจากนั้น แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะแสดงภาพสัญลักษณ์โลโก้ของ AJAZZ นะ โดยการกดฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม Home เพียงแค่นี้ก็จะได้โลโก้มันวนไปวนมา ในขณะเดียวกันนะครับ เจ้าตัวจอของเขาเนี่ยไปดาวน์โหลดโปรแกรมจะมีในส่วนของเมนูที่เราสามารถทำการดาวน์โหลดภาพเข้ามาที่ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนภาพหน้าจอของตัวนี้ให้กลายเป็นรูปภาพที่เราใส่เข้ามานะครับ ซึ่งสามารถดูในเมนูของทางโปรแกรมได้นั่นเองครับ ซึ่งก็มีดีกว่าไม่มีแล้วกันเนาะ คราวนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวนี้กันดีกว่านะครับ ข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยอย่างแรกที่ผมเห็นนั่นก็คือสีสันนั่นเองครับ เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่มีโทนสีมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจครับ เขาแยกในส่วนของปุ่มฟังก์ชัน และก็ปุ่มตัวอักษรที่พิมพ์เนี่ยออกมาอย่างชัดเจนโดยการใช้สีขาวกับสีดำรวมไปถึงเจ้าตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่ไม่ต้องมานั่งกดปุ่มฟังก์ชัน แต่ใช้วิธีการเลื่อนตัว knob เอาเนี่ยอันนี้สะดวกมากๆนะครับ ส่วนเจ้าตัวหน้าจอของเขานั้นนึกว่าจะเป็นจอขาวดำแต่ตัวนี้ออกมาเป็นจอสี รวมไปถึงเรื่องของการใช้ระบบ anti ghosting ซึ่งอันเนี้ย happy มาก สายเล่นเกมเนี่ยที่จะต้องกดปุ่มบางทีอาจจะเจอคีย์บอร์ดราคาไม่แพงเนี่ยมันก็จะน่าหงุดหงิดเอานะครับ เพราะว่ามันพิมพ์พร้อมๆกันแล้วมันติดไปหมดเลย นอกจากนั้นเนี่ยปุ่มยังมีเสียงที่ไม่ดังจนน่ารำคาญนะครับ มันมีความนุ่มและเสียงมันเพราะอันนี้ happy เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องขอบอกไปก่อนว่าคีย์บอร์ดนี้ก็อาจจะมีข้อด้อยอยู่บ้างเป็นบางประการนะครับ อันที่หนึ่งเลยครับก็คือเรื่องของน้ำหนักครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กรัม ไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาออกไปใช้งานนอกสถานที่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้งานแบบเดินทางเข้าๆออกๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจคีย์บอร์ดคุณภาพดีๆเทพๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสุดศรีนะครับ แล้วก็ HyperPixel Team นะครับ ขอขอบคุณมากๆที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัททัศนามินะครับที่เป็นช็อปขายสินค้าอุปกรณ์ ไอ ที ที่น่าสนใจของฝั่งคอมพิวเตอร์ ไอ ที และ gaming นะครับที่ส่งสินค้ามาให้เรารีวิวกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่รีวิวคีย์บอร์ดของทางทัศนามิมาตัวนี้สวยดีจริง อันนี้ยอมรับเลยสำหรับวันนี้ผมวชาติศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
Hyper Pixel.